สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจะสาธิตการสอนในเรื่องของการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธุ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ พร้อมไหมลูกพร้อมไหมคะ น่ารักจังเลยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เสียงดังฟังชัดน่ารักมากที่สุดในสามโลกเลยค่ะนักเรียนขาวางดินสอค่ะปรบมือหนึ่ง เด็กดีต้องมีวินัย ไป โบเบอร์นะคะ นะคะ นะคะ มือมือมือตบไหล่ตบมือตบมือตบไหล่อ้าวมือมือมือตบไหล่ตบมือตบมือตบไหล่ ต้อง active แบบนี้ นะมันถึงจะไม่ง่วงนอนเข้าใจไหมลูกปหนึ่งอ่านออกเขียนได้1 2 3ปหนึ่ง แบบนี้มันถึงจะไม่ง่วงนอน โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อเลยทีนี้มาดูนะคะครูจะสอนอ่าน ไม้ชี้ครูไปไหนคะ อ้าวดูคำนี้นะคะ จออีจีจีตอจิต เก่งมากเลยต่อเต่าอยู่ในมาตราแม่ เก่งมากค่ะเยี่ยมค่ะอ่านว่าจิตอาสาครูให้เขียนตามคำบอกเขียนถูกนะลูกนะ โอ้ อ่านได้แล้วอะต่อไปคำที่สองเลยค่ะอ่านว่าอะไรลูก กิจกรรม กออีกีกิจอกิจ รอเรือรอเรือสองตัว ตัวรอ เสียงนั้นเร็ววันทันใจ บรรเทาวันนั้นบรรเลงสูงเก่งประมาณพันษาพอแล้วค่ะ รอหันครูบอกว่ารอเรือตัวแรกเป็นไม้หันอ รอเรือตัวที่สองเป็นนอหนู แต่บางคำรอเรือสองตัวก็เป็นสระอำอย่างตัวนี้ใช่ไหมคะ กิจกรรม จอจานก็เป็นมาตราแม่ ดูดีๆนะ เวลาครูสอนอ่านคำดูดีๆนะ แล้วเขียนตามคำบอกไม่ถูกนะคะ เขียนตามคำบอกไม่ถูกครูจะติดลบนะคะ ทำไมเวลาเขียนตามคำบอกถึงเขียนไม่ถูกหนึ่งล่ะ เวลาครูสอนอ่านไม่อ่านตาม แล้วก็อ่านเสียงเบา อ่านไม่เต็มเสียง แล้วก็ไม่ดูคำ แล้วก็เล่นอุปกรณ์การเรียน เนี่ย มันก็จะเขียนไม่ได้ ไม่ดูจอเลย อย่างเงี้ย ก็เขียนไม่ได้ นะต้องอ่านออกเสียงดังๆ เหมือนกลุ่มที่อยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยเขาเสียงดัง ต่อไปค่ะ อ่านว่าไงคะ เกษตร กสเอกเส เกษตรกรรม พอหันสองตัวนี้อ่านออกเสียงเป็นสระอำกะเสตรกรรมมีตรอรังสระอาด้วย เอาต่อไปค่ะ
มาเลย
อ่านว่าอะไรคะ มาลอเอก การัน การันไม่ธรรมดาเก่งกาจเสียงสะท้อนเสียงร้อยก็เป็นนครจากการสอนสนุกสนานเราใจจากการสอนสนุกสนานเราใจ ตั้งใจเรียนมาบ้านเป็นเอกใจเอกและตัวเดียวกันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์จะการให้เด็กนั้นจำกันให้ดีอ่ะตีมารีปีติ การันเขาเรียกว่าไม้อะไรนะ มันจะฆ่าเสียงของพยัญชนะ และฆ่าเสียงของสระอย่างตัวเนี้ยการันมันจะฆ่าทั้งทอทงและ
สระอู
เก่งมากค่ะ
คุณภาพ
ดังๆค่ะ นอเนนอยู่ในมาตราแม่ ตัวสะกดในมาตราแม่คนอย่าสับสนถูกตัวจำไว้ นอเนนเรือไม้ไผ่นอหนูไทยไทยจุฬาเวียนวนบึงวนรถยนต์บนถนนทำไมจะได้คน โอเคค่ะ ปรบมือ ปีมาดิปีปิ๊บ โอเคค่ะ ได้แล้วนะว่านอนเนนอยู่ในมาตราแม่กลอ่านออกเสียงเป็นตัวอะไรสะกด พอพานมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นอะไร เก่งมากปรบมือให้คนเก่งเลยค่ะ จันทิมาคนทิมาพุทธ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  ใครตอบคนนั้นเก่ง ใครไม่ตอ คนนั้นก็เก่ง ตอบเลยนะคะ อ่านว่าอะไรลูก หอโอโคโคลอผลลอลิงอยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็นตัวอะไร พะลออีผลิตผลิต อักษรหอเพิ่งเป็นอักษรสูงนำอักษรต่ำอ่านเหมือนหอนำอ่านว่าผลิตเห็นไหมคะมีหอหีบด้วย ผลผลิตนะดูดีนะ อ่านว่าอะไร เจริญอ่านว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรคะ ครูจริงไปจะอ่านเลยนะเอาต่อเลยค่ะ ดังๆแล้วเร็วๆด้วย ดังๆ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อะไร ทราบหมายถึงรู้ นักเรียนทราบไหมว่าคน นักเรียนทราบไหมว่า เต่าออกลูกเป็นอะไร นี่ทราบหมายถึงรู้ครูจะบอกว่านักเรียนรู้ไหมว่าก็ได้หรือนักเรียนทราบไหมว่าก็ได้แต่ว่าทราบตัวนี้เป็นควบแท้หรือไม่แท้ เพราะว่าอ่านออกเสียงเป็นตัวอะไร บอยไม้อยู่ในมาตราแม่ โก ดีมากค่ะ เอาอ่านอีกคำหนึ่งที่อ่านว่าอะไร จริงเป็นควบแท้หรือไม่แท้ ไม่แท้เพราะว่าไม่อ่านออกเสียงตัวอะไร อ่านว่าอะไรคะ เด็กควบแท้หรือไม่แท้ เห็นไหมคะว่าไม่อ่านออกเสียงรอเรือเลยจอจานอยู่ในมาตราแม่ กดเอาทีนี้เราจะทวนนะ
ไป ขวดโหล
ใครไม่อ่านไม่ออกนะคะดูคำอ่านด้วยนะคะ
รถ
ดังๆนั่งตัวตรง
ถุงพลาสติก ไข่ คุณภาพ น้ำเกลือ ช่วยเหลือ ต้นไม้ สัตว์ จักรยาน ชื่นชม ปลอดภัย ต่อ ดื่ม น่าเอ็นดู ข้ามถนน เครือข่าย อนามัย
เก่งมากลูก
สำรวจ
สำอะไร
สำรวจ สถานที่
เยี่ยมมาก
ตำรวจ โรงพยาบาล ธนาคารสำคัญ ทิศเหนือ ไปรษณีย์
เก่งมากลูก
สามารถ ประโยชน์ ซื้อพิมพ์ บริโภค
ไหนใครจะอ่านยกมือ เอายืนขึ้นค่ะ
บริโภค
เดี๋ยวดูอีกคำนะ
สำคัญ
ปรบมือให้จันทิมาด้วยค่ะ นั่งลง จันทิมาเก่งมากสีโสพลใครจะอ่านยืนขึ้น
รสชาติ
เอาปรบมือให้กัญญาพักด้วยค่ะ กัญญาพักเศษบุปผาใช่ไหมเก่งมากเลยค่ะเอาใครจะอ่านยกมือเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าแถมทะเลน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 ไม่รู้จะเป็นคำไหนนะ เอายกมือไว้ก่อนเลยใครจะอ่าน
เก้า
ยกเลยค่ะใครจะอ่าน
เก้าเก้า
แถมทะเลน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 เอาอ่านอีกก็ได้นะยืนขึ้นเลยค่ะ
รสชาติ
ปรบมือค่ะ อ้าว
เขียนค้าน
ปรบมือจันทิมาค่ะตัวค่ะ ได้หลายคะแนนแล้วค่ะฝั่งนี้ไม่เอาคะแนนแล้วค่ะ
ได้4 คะแนน
ใช่ค่ะได้40คะแนนแล้วคำละ10เลย แทนทะเลนแทนทะเลน แทนทะเลนใครจะกล้าอ่าน ยืนขึ้นเลยค่ะ
เกียบค้าง
เดี๋ยวเอาคำใหม่นะคะคำนี้เขาอ่านแล้ว
เกียบค้าง สุขภาพ
ปรบมือค่ะ วิชาดาแก้วทาสีได้1คะแนน แทนทะเลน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 อ่านอีกไหม เอาเยอะดิ
คุณไม่ยืนแล้ว
1 2 3ปิ้ง
ธรรมชาติ
เอาปรบมือค่ะได้อีก1คะแนนค่ะ นั่งลงค่ะเอาพยานยกมือค่ะ เอาคนนี้บ้างอ่ะแทนทะเลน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 ยังไม่รู้เลยว่าตัวอะไรนะ เอาลองลุ้นกันดูที่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ พร้อมไหม เล่าอะไรติดหน้าผากปึ๊บ ปรุงรสได้ไหม ชื่ออะไรคะ ครูบอดีแมนสอนนาราได้1คะแนนปรบมือตัวหน่อย นั่งลงค่ะเอาพยานแพทยืนเลย ชื่ออะไรแพท นันทิชาตะกรรำจะแพ้เขาไม่ได้นะแทนทะเลนแทน ทะแลนแทนทะแลนแทนทะแลนไป
ชูรส
ผงชูรสตบมือให้นันทิกา นันทิกาตัวดำด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะพี่น้องเพื่อนๆหน่อยได้หนึ่งคะแนนค่ะ แค่เราอีกไหม อีกไหม ใครจะยืนใครจะยืนใครจะอ่านเอายืนค่ะชื่ออะไรคะเรา สิรินทิพย์ทิพย์คำมีแทนเอาลุ้นแทนทะแลนแทน
ผู้อย่างเร็วอ่ะ
แทนทะแลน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 เอาลุ้นกันหน่อย
ตัดยาง
เอาปรบมือค่ะ ปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ ได้หนึ่งคะแนนค่ะสิรินทิพย์ทิพย์คำมีเก่งมากเอาใครหน่วยกล้าตาย เอาจอดน้อยชื่ออะไรนะ
ภูมิพัฒน์บุญรอด
บุญรอดแน่นะ
รอดรอดแน่รอดแน่รอดแน่
เอาลองลุ้นไอ้จอดน้อยหน่อยแทนทะแลน เอาปรบมือเพื่อนๆหน่อย ได้หนึ่งคะแนนครับเก่งมากครับนั่งลงค่ะ เอาใครจะลุ้นอีก คนไหนอ่านแล้วอย่าพึ่งนะคะให้คนที่ยังไม่อ่านก่อน อ้าว อสินนั้นกันดีเอาลุกขึ้นสิอ่านไหม
นัดยังไม่อ่าน
ลุกขึ้นเลยครับ
นัดยังไม่อ่าน
ชื่ออะไร
นันพัฒน์ศรีโสพล
สีโสพลแทนทะแลนแทนทะแลน แทนทะแลนแทนทะแลน ระวัง
ทำบุญ
ปรบมือ เอ๊ เอ๊ดังๆเลยเอ๊ ได้หนึ่งคะแนนใช่ไหม
ไม่อ่าน ก็
หัวหน้าชื่ออะไรนะเราอ่ะชื่ออะไรนะ เนี่ยเด็กใหม่ชื่ออะไรนะ
นัทวุฒิ
ขึ้นเลยนะทวุฒิยืนเลยค่ะ
เยี่ยมจัน
เอาลองแย้มจันทึกเอาลุ้นแย้มจันทึก1 2 3แทน เอาดังๆสิลุ้นดังๆ1 2 3เสร็จเอาปรบมือนะ เอาเฮ้ดังๆ1 2 3เฮ้ ถ้าเพื่อนตอบถูกครูให้1คะแนนพวกเราก็เฮ่เลยสิ นั่งลงด้วยครับนั่งลง เอานั่งลงค่ะอ้าวใครจะลุกอ่าน เดี๋ยวรอบแรกให้หมดก่อนรอบแรกยังไม่หมดเลยเอาลุก
นี่ นัทยังไม่อ่าน
เอาคนใหม่ที่ไม่ซ้ำกัน ใครยังไม่อ่าน
นัทยังไม่อ่าน
เอามีนาอ่านได้แน่นอนมีนายืนค่ะ ระวังระวัง ถ้าเพื่อน ตอบถูกเราเฮ่เลยนะ ถ้าเพื่อนอ่านได้เฮ่เลย
น้ำตาล
ได้หนึ่งคะแนน เอาใครจะอ่าน
เวียยศเวีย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 
คนไหนอ่านแล้วนั่งลงก่อน
เวียเวีย
เบียร์ยืนขึ้น มาลุ้นไอเบียร์หน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไป อ่านว่าอะไรช่วยหน่อย ดังๆ อ่านว่าอะไรเบียร์ จะอะไร จราจรนั่งลงค่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยค่ะ เบียร์โดนของแข็งเลย เอาลุกขึ้นหัวหน้าใหม่ดิ แทนแทน
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามไป
รสชาติ
ปรบมือดังๆ นั่งลงเก่งมากค่ะ
นายยังไม่อ่าน
นั่งลงค่ะสนุกไหม
สนุก
เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอีก คลิปต่อไปมีอีกอยากเรียนไหม อยากเรียนเฮ้ดังๆเฮ้ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกให้ครูดูสิมา พอแล้วค่ะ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 พอแล้วเดี๋ยวคุณครูเก็บค่ะคุณเอสขา พักผมพักผมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว โอเคค่ะไหน โอ้ สวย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  คุณเรียกดูค่ะ เนี่ย นักเรียนขาปรบมือหน่อยค่ะเงียบค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะหลังจากที่เราสอนคุณครูอำพันธ์สอนอ่านแจกลูกสะกดคำเสร็จก็จะให้นักเรียนคัดลายมือด้วยค่ะคัดลายมือในคำที่เราเรียนไปแล้วอ่านสะกดคำเด็กก็จะได้จำแม่นได้ยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็เขียนได้ถูกต้องค่ะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติ เข้ามากดติดตามหันหน้ามาทางนี้ค่ะอย่าหันหน้าไปทางโน้นเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพันธุ์ ตุลากันนะขอบคุณมากค่ะพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ